นิทานอีสปเรื่องหมาจิ้งจอกกับจระเข้หมาจิ้งจอกออกหิวกระหายน้ำมากเดินหาแหล่งน้ำจนมาพบลำธารเล็กๆแห่งหนึ่ง มันก้มดื่มกินน้ำจนคลายความกระหาย ทันใดนั้นได้ก้าวพลาดไปเหยียบหางจระเข้ที่หมกตัวอยู่ในดินริมลำธาร จระเข้นั้นมีนิสัยโอ้อวดจึงพูดกับหมาจิ้งจอกว่า เจ้าเป็นใครบังอาจมาเหยียบหางของสัตว์ผู้ยิ่งใหญ่ ผู้สืบทอดเชื้อสายมาจากดึกดำบรรพ์ หมาจิ้งจอกหัวเราะเยาะแล้วพูดว่า ไม่เห็นจะต้องอ้างไปถึงบรรพบุรุษเลย แค่เห็นลายบนผิวหนังของเจ้าข้าก็รู้เลยว่าเจ้าสืบเชื้อ อาศัยมาจากอะไร นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนมีปมด้อยชอบพูดโอ้อวดกลบเกลื่อนปมด้อยของตัวเอง พุทธภาษิต นอฉัจจาวสโลโหติ นอฉัจจาโหติ พร่าวมโน กัมมุนาวสโลโหติ กัมมุนาโหติ พร่าวมโน ใครๆจะเป็นคนเลวเพราะชาติกำเนิดก็หาไม่ ใครๆจะเป็นคนประเสริฐเพราะชาติกำเนิดก็หาไม่ คนจะเลวก็เพราะการกระทำความประพฤติ คนจะประเสริฐก็เพราะการกระทำความประพฤติ